ไม่เหมือนอย่างที่เราเคยเจอมาก่อน
สวยมากอ่ะ
คือขนลุกเลยครับ มันมีเสน่ห์ มันมี eye contact มีความ shine ของศิลปินที่ออกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น Reaction สวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับเจษครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
พวกเราเดอะบอสเย้
ช่วงนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกเพราะว่าวันนี้ ก็พวกเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ก็คือการใส่หน้ากากก็ฝากเพื่อนๆคนนะครับ ไปไหนมาไหนให้ใส่หน้ากากทุกที่นั่งรถขับรถหรือไปไหนก็ช่วย save ตัวเองกันด้วยนะครับผมด้วยความห่วงใยจากพวกเราครับผม
เฮ้
โอเค วันนี้พี่เอิญมีอะไรมาให้ดูอีกครับ
วันนี้นะคะเราจะมาดูวงผู้หญิงกันบ้าง นี่เพิ่งออกมาเลย
เอ๊
ชื่อวง
ITZY ค่ะทุกคนเย้
วงนี้ก็คือเทพเหมือนกัน
ใช่
เทพเหมือนกัน
เทพมาก
วันนี้เราจะมาดูเพลง In the Morning
ในเช้าของวันนี้
เราจะมาดูเวอร์ชั่นแบบ showcase ค่ะ ก็คือเขาอัดไว้แบบว่าเหมือนเป็น stage แบบ comeback อะ
อืมอืม
ไป
โอ้
โอ้ยสวยมากเยจี
เนาะ
อ่ะ
ทุกคนดูแบบ
โอ้
เฮ้ย
สวยอะ
เล่นไพ่เหรอ
fierce เออ feel เหมือนแบบ
โหสวยอ่ะ
อ๋อ มันชื่อคอนเซ็ปต์ว่า Guess Who แบบว่าใคร
เฮ้ย สวยมาก
เคสฮู
เนาะ Guess Who
คนนี้มักเน่ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ยูนา
แต่สูงมาก
สวยด้วย
ตาโหดมาก
ใช่
ใช่ทุกคนดูแบบ fierce เวอร์
นี่ฉันชอบเยจี
นี
โอ้
โอ้โห
่
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
สวยมาก
โอ้
เฮ้ยมาแปลกมาก
โอ้ my god
โอ้
เย้อุ้ย
เลิศอ่ะ
ท่านี้สวย
โอ้
เฮ้
แอ
ขนลุกเลยอ่ะ โอ
เย้
้
อุ้ยเขาเล่นท่าแปลกนะ
ใช่ใช่ ความเซ็กซี่แบบแปลกๆอ่ะ โอ้
นี่ โอ้น่ารัก
สวยเนาะ
สวยมาก
โอ้โห
นี่
โอ้
เฮ้
โคตรเฟียสอะ
เย้
โอ้
วู้
เฮ้ย selection ดีมากโอ้
เก็บ beat
ลายตรงมาก
เฮ
วู้
เย้้
แปลกอ่ะ
โอ้คมมาก
วู้
อ่า
อุ้ยชอบท่อนนี้
โอ้
วู้สายตานั้น
วู้
เออ
เล่นภาพดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ fierce มาก
เฮ้ย
โอ้
วู้
โอ้โห
Yeah.
เล่นเบาๆแต่แบบ
เออ
ดูดีเวอร์
เฮ้ย
ลายเหมือนกันมากเลยอ่ะ
เอ
โอ้
เนี่ยยากนะ
มาเฟีย
เนาะ
ลงไงไม่ให้ล้มอ่ะ
ใช่ปะ balance ดีมาก
นิ่งมาก
เฮ้ยเล่นภาพโอ
โอ้ยทำภาพต่อ้ เฮ้ย
โอ้
Yeah.
เอ
เนี่ยเล่นภาพ connect ดีมากเลยอ่ะ
อู้
โอ้โห
อุ้ยกล้องตัดดีดี
เออ
stage ลุกเป็นไฟ
เฮ้ย
เจ๋งอ่ะ
โอ้ โคตรเสีย
โอ้
เอ
ความเป็นประกายความเด่นดีมากเลยอ่ะ
ใช่ วู้
โอ้
จบแบบเก็บ beat ด้วย
เออ
คือขนลุกเลยครับ
สวยมากอ่ะ
สวยแล้วคือแบบว่าเราเคยเห็น
ใช่
ITZY คือความสดใสความน่ารักของเขามันมีแต่อันอัลบั้มเนี่ยรู้สึกว่าแหวกเลยอะ
อืม
ใช่
ใช่แบบ
แหวกมากคือแบบ
fierce ขึ้นมาแบบ fierce
โหด
เหมือนไม่เคยเห็นแนวเนี้ย
มากอ่ะ
ดุ
ใช่ไหมเขา
ใช่ใช่ใช่
เซ็กซี่
ตั้งใจแน่เลย
ใช่
การเต้นเรื่องลายเต้นเรื่องท่าเต้นภาพแปลกมาก
ใช่
ไม่เหมือนอย่างที่เราเคยเจอมาก่อน
แล้วก็รายละเอียดเยอะขึ้นอ่ะแบบ
ใช่
จากครั้งก่อนก็คือเต้นดีอยู่แล้วอันนี้ก็คือแบบเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะ
จริง
มันมีเสน่ห์มันมี eye contact มีความ shine ของศิลปินที่ออกมา แค่ตอนแรกออกมาที่เป็นภาพที่แรกที่ออกมาทีละคนอะ
เนาะ
สะกดอะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
สะกดเลยอะ
สายตาแบบ
ชอบมาก
พี่นัทดูแล้วรู้สึกไงบ้าง
มันแบบชอบค่ะ <laughs> ต้องดูอีกรอบอ่ะตอนนี้มัน
เนาะคือแบบเขาสวยตั้งแต่แรกเลยอะ
first impression มันไม่ได้อยากดูอีกรอบ <laughs> ใช่ใช่ใช่
คืออึ้ง อึ้ง อ่ะพี่โนครับ
ก็รู้สึกแบบคอนเซปต์ภาพคือหลังจากสังเกตนะครับ ก่อนจะเห็นคือแบบเขาดึงศิลปินแต่ละคนออกมาจาก background ด้วยครับ
อะไร
สังเกตดีๆครับ
อ่า
แล้วเจ๊ล่ะ
ใช่ สำหรับผมชอบเรื่องการเล่นภาพของเขา มันแบบว่าไม่ค่อยเห็นที่ไหนเล่นน่ะเข้าใจไหมแบบว่า
อืม
เรื่องการ connect ภาพแล้วแบบองค์ประกอบมันดีอ่ะ
อ่ะพี่เอิญแล้วพี่เอิญล่ะแล้วพี่เอิญ
ต้องไปดูใน part ต่อไปไง หนูก็อันนี้เคยดูมาบ้างแล้วแล้วแบบพอมาดูเจาะอีกก็คือยิ่งแบบเจอรายละเอียดแบบลึกเข้าไปอีกอะแบบว่าชอบภาพที่แบบเวลาเขาแบบท่าไม่เหมือนกันอะแต่ว่ามัน
อืม อืม
เออ
ลิงก์ไปด้วยกันอะมันดูดีมากเลยเหมือนท่าเนี้ย
อ่า
อืม
ที่อะไรเงี้ย
อืม
อ่
ชอบ
ต้องดูอีกรอบ
า
ใช่ <laughs> จำไม่ได้
แสดงว่าพอดู
จำ
ใช่ไหม
ครั้งแรกเสร็จครั้งที่สองยังมีจดจำอยู่แล้ว
ไม่ได้
ใช
แบบว่ารู้สึกอยาก่ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอเลยครับช่วง recap
ลี